อันนี้โอเค
พี่น้องครับ ได้สิแตกแล้วมื้อนี้ เมียเฮ็ดมาให้กิน โอ้บ่เห็นนะ เห็นอยู่ดาวข้าวเหนียวบักม่วง
เอาแล้ว
กินข้าวเหนียวบักม่วงน่ะอยากกินข้าวเหนียว
เอาให้ทุกคนได้เห็น
อ้าว
นี่ กล้องจะบัง เพราะว่า มือคนกำเด้อ หอมใบเตยมากข้าว
มาเด้อ ผู้ใดเป็นเบาหวานน่ะมากิน เทก่อน เทลาได้บ่
ก็บ่ช้อนราดเอา
บ่ ยังคือของเมีย
เฮ้ย พุ่น ตายละ ไขมันแปดสิบสั้นแล้วบัดนี้ ไม่ลงหันเลิกขอลงหันอะไร
โอ้ย จำเป็นย่านไขมัน
ใช่ปะ
เป็น ที่อาหารที่ชอบ นอกจากซอยจุเนี่ยก็อันนี้นะ
เฮ็ดยากนิดนึงอยู่เลย คนเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดเป็นก็ง่าย
ตาคมก็เงียบได้แล้ว
ถ้าคนบอกไม่กิน ต้องชอบของหวาน ของหวานทุกชนิดไม่กิน มันอยากได้ไปถ้วยนึงหรอก
เอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดจะมาเพิ่มเบาหวาน
บ่ได้เฮ็ดหวาน
ม่วงก็อยู่ต้นหน้าบ้านนี่
อืม ได้กินยอดละ แม่เฒ่าปลูกให้กินเนาะ เห็นแต่ต้นมะม่วงเพิ่นเนาะ เพิ่นปลูกต้นมะม่วงกับต้นกล้วย มะขาม มะยม
แม่เฒ่ามาปลูกไว้ให้
ให้เพิ่นย้ายจักสองเทื่อติ พ่อก็ไปขุดปลูกแล้วแล้วให้เพิ่นย้ายอีก
มีบักม่วง บักยม
ขาม
บักขาม ปลูกไว้ให้ลูกเขยกิน แล้วก็เอาลูกสาวถิ่มไว้ให้ลูกเขยกิน อืมบักม่วง กินอยู่นี่บักปอบ อย่าลืมเด้อ ผู้ใดคิดว่าของขี้ร้ายที่สุดเอามาโลด มาสมัครเป็นนักแสดงช่องสายัณห์ วันรุ่ง
เราต้องเก่ง การแสดงแล้วก็
มา
สอน
ใจรัก
ใจมักมาโลด
มีเงินเดือนให้ มีหม่องอยู่หม่องเซา ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ดี
มีน้ำให้อาบ มีข้าวให้กิน มีที่นอนให้นอน
ใจรักนะครับ ถ้าใจไม่รัก อยากมาเล่นเฉยๆนี่บ่เอา
ใจมักมาเลยแต่ว่าถ้ามาเล่นซื่อซื่อบ่ต้องการเด้อจ้ะ ใจมักการแสดง มักร้องเพลง มาเลย พอแล้ว
แซ่บหลาย เมียเฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บ อยากร้องเพลง ผมอัดเพลงให้ เสียงบ่ดี เสียงดีบ่เอาครับ เอาเสียงขี้ร้ายขี้ร้าย หน้าตาก็ขี้ร้าย ขี้ร้าย ข้อยเอาแบบนี้ ผู้อื่นเขาเอาไปหมดแล้วเสียงดี หน้าตาดี ข้อยขอปั้นแบบนี้